อ่ะ <laughs> วันนี้ส่องไฟให้ดูนะ หลังจากที่เรารีวิวตัวนี้ไปนะ จิ้งจอกเก้าหาง ตัว พิเศษ วันนี้ก็เลยเอาไฟ iPhone มาส่องซะเลยก็ หลายคนหลายๆ เพจนะ ไม่ใช่ดิ หลายๆคนที่เขาแกะบอกหลายเพจเลยที่เขาแกะรีวิวให้ดูนะ เขาจะเอา เออ ไฟส่องอย่างนี้เลย มันก็จะเห็นเลยนะว่า เป็น ใสๆ เออ ก็อ่ะเอาไฟออกก่อน เรา มา อย่างที่ครั้งที่แล้วที่อามา unbox นะ แบบเราแบบกล่องจุ่มแบบไม่ต้องจุ่มนะ อยากได้ก็ซื้อเลย อ่า ให้ดู เฮ้เปิดแฟลชได้ไหมเนี่ย ไม่ต้องหรอกเนาะอืม เราก็จะได้ตัวให้เราต้องการนะ โดยไม่ต้องไปลุ้น อ่ะเราตรงนี้ออกไป วันนี้อามก็น่าจะสั่ง มาอีกร้านหนึ่งแหละ อ่า อันนี้นี่คือสภาพกล่องนี่คือเขาแกะมาเลยนะ อืม ขามาอย่างนี้เลยอยู่ในกล่องก็แบบ กล่องมาก็เยินเลยแหละ กล่องไปรษณีย์ที่ส่งมา คือมันแกะมาก่อนจากคราวที่แล้วเลยคราวแล้วมากล่องไม่ต้องแกะนะเห็นไหมแต่คราวนี้กล่องมันมาอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ ที่อามข้องใจก็คือ ยังเหมือนเดิมนะ อืม ก็ ถ้าให้อามเข้าใจอย่างที่เคยเล่นโมเดลมาก็คืออาจจะเป็นกล่องที่ ขายที่ จีนโดยตรงใช่ไหมเพราะนี่มันออกมาจากจีนนะแล้วก็ กับของที่ออกมาขายต่างประเทศอะไรเงี้ยเหมือนพวก ขายในญี่ปุ่นก่อนยังมีล็อตเจแปนกับล็อตแบบต่างประเทศนะเออ ก็ เดี๋ยว ก็อย่างที่บอกนะ กล่องเข้ามาเขาเปิดเลยเขาเปิดเช็คออกมาดูเลย เขาเช็คมาเลยว่าได้ตัวไหนเราก็สั่งซื้อได้เลย ไม่ต้องมานั่งสุ่มเอาเอง <laughs> สุ่มแบบไม่ต้องสุ่ม อืม เนี่ยก็เขาก็จะลอกการ์ดมาแบบนี้เลย การ์ดมันก็ งอหน่อยไม่เป็นไร เดี๋ยวไปทับอะไรได้ อืม โอเคเดี๋ยวหากรรไกรเหมือนเดิมก่อนลืมเตรียมพร้อมอาจจะเปิดแฟลชด้วย แล้วเดี๋ยวมาดูกัน อืม อืม กรรไกรมาแล้ว ขอเปิดแฟลชหน่อยดีกว่า ยังหามุมอะไรไม่ได้ อย่างที่รู้กันห้องน้ำเล็กขอบนหน่อย เดี๋ยวกำลัง คลำดูว่าไหนด้านไหน อ่ะ อันนี้มันมีที่ฉีกนะ อืม เราฉีกตามก็เลยดีกว่าใช้กรรไกร อืม โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นตัวธรรมดานะ เอาโอ้ย ไม่ยอมออก อ่า อืม ตัวธรรมดา แต่เป็นตัวธรรมดาที่รู้สึกจะโปร่งแสงอีกเหมือนกัน อืม ฐานก็เป็นลูกแอปเปิลนะ เดี๋ยวเอา iPhone มาส่งเหมือนเดิมด้วย iPhone iPhone อืม อืม อ่า นี่นี่จะเป็นตัวปกตินะ แต่ว่าเป็นตัวปกติที่ เรียกว่ามันทำมาเรืองแสงเหมือนกัน อืม อืม แต่ก็จะแตกต่างกับตัวพิเศษตอนตรงตรง อืม มัน สีมันเป็นสีขาวนะ อืม อืม ก็กล่องมาให้ดู อืม ตัวที่ลูกแอปเปิลนะ สีแดง หรือลูกเชอรี่ อ่ะ ก็จะมีอยู่สองตัว คือตัวนี้ ตัวนี้ ใช่ไหม อ่า เห็นไหม แล้วก็ถือน้ำเต้า อันนี้ถือเงิน แอปเปิลเงิน ใช่ไหม แล้วตัวพิเศษก็คือตัวที่ของอาร์มเป็นถือเหรียญเงินนะ อันนี้เลย ไม่เป็นก้อนเงินนะ อ่ะ ดูการ์ดก็ได้ตรงนะ ก็อย่างที่เห็นอ่ะ ให้ดูกล่องอีกรอบนึง ก็จะมีสีแบบออกเหลืองชมพูชมพูนะ อืม แต่ตัวเนี้ยที่เป็นตัวออกพิเศษหน่อยคือจะได้แบบ เขาเรียกว่าส่องไฟแล้วเห็นเนาะ อามกำลังเล็งว่าจะเอาตัวนี้หรืออาจจะเอาตัวที่เป็นเงินถือเงินเออเงินมานี่ตัวนี้ พยายามไม่สะสมครบทุกแบบหรอก ถ้าเกิดตัวเนี้ยมีโอกาสหามาได้ตัวพิเศษอาจจะหาสีเขียวกับสีรุ้งมา แต่ตัวหลายสีเนี่ยแพงอยู่เหมือนกัน ก็เลยแบบ ยังไม่อยากซื้อนะ อืม อย่างเงี้ยก็ราคาปกติ สุ่มมาไม่สุ่มก็ ราคาประมาณนี้อยู่แล้ว แต่เราซื้อในราคาสุ่มโดยที่ไม่สุ่ม อืม งั้นเดี๋ยว อ่า ได้สีนี้อีกแล้วเห็นไหม เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ไปดูสิ ไปหยิบไปดู อ๋อ อ่ะ คนละสี อันนี้ออกชมพูเข้มๆนะ อันนี้ออกแบบสีส้มอ่อนๆ สีเขาเรียกสีโอรส อืม บางคนไม่ได้สีนี้นะ ก็อย่างที่บอกอะ ถ้าเกิดสุ่มมาเนี่ย ไอตัวจิ้งจอกตัวเล็กเนี่ย ก็เขาเรียกว่าอะไรอะ ก็ต้องมีไม่เหมือนกันอีก แต่ละ แต่ละ แต่ละแบบเนาะ อืม เพราะฉะนั้นน่ะ มันเรียกว่าหายากทุกตัวเลย ว่าจะเป็นจิ้งจอกตัวเล็กหรือจิ้งจอกตัว ตัวใหญ่เนี่ย แต่เก็บให้ครบนี่ลำบากเลย แต่อามเคยเห็นนะจิ้งจอกตัวเล็กมีขายแบบเป็นกล่องสุ่มเหมือนกัน แต่ไม่สุ่มหรอก เห็นเขามารีวิวคือได้เยอะเลย อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อืม ก็เป็นสีทองนะ แต่ว่าพอโดนแฟลชแล้วมันก็เหลือง แต่แต่มันก็ยังสะท้อนแสงอยู่เห็นไหม โปร่งแสงอยู่นิดๆ อืม เดี๋ยวเดี๋ยว เปรียบเทียบกับตัวนี้ดู อืม ถ้าเป็นตัวที่ตัวอื่นในแบบอื่นอ่ะ มันก็จะไม่โปร่งแสง เพราะฉะนั้นตัวนี้มันถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีแต่แหละ เพราะว่ามันโปร่งแสงนะ อืม เออ เมื่อกี้ไม่เรา iPhone ลองดูว่าส่องจากข้างหลังแล้วเป็นส่องจากด้านหน้าแล้วเป็นยังไง เปิดสิ อ่า เห็นไหม อืม มันก็เรียกว่าก็สะท้อนแสงเหมือนกัน โปร่งแสงนิดหน่อย อืม สำหรับใครที่สนใจจิ้งจอกเก้าหางนะ ตอนนี้อามว่าก็ไม่แน่ใจว่ายังจะมีให้สุ่มกันอยู่หรือเปล่า แต่ก็น่าจะมีหาซื้อได้กันอยู่เลย อืม เดี๋ยวอามจะซื้ออีกตัวหนึ่งมานะ เป็นตัวธรรมดาเหมือนกันแหละ ตัวที่ถือแท่ง แท่งเงิน ไม่ใช่เหรียญเงินนะ เรียกเป็นเงินแบบเงินแบบหนังจีนอ่ะ อืม เงินแบบจีน จะมาให้ดูว่าตัวนั้นเนี่ยมันไม่ได้สะท้อนแสงไม่ได้โปร่งแสงเออไม่ได้สะท้อนแสงไม่ได้โปร่งแสง ก็เดี๋ยวจะเอามาเพราะว่า คือถ้าเกิดนั่งลงแอปเปิลอย่างเงี้ย มันก็มีอย่างละตัวสองตัวนะอย่างเงี้ยอย่างเหรียญก็มีเพราะนั้นอามจะไม่ถือซ้ำจะไม่เก็บครบเก้าตัวหรอกเพราะงั้นมันก็คือจิ้งจอกกับ ในตัวเนี้ยที่ แตกต่างกันเนาะ อันนี้ให้ดูแบบมุม ตรงแบบนี้มั่ง อันนี้ย่ำจับเลยนะเพราะว่า พอเป็นขาตั้งกล้อง จากมุมสูงให้มันบัง ก็จะเห็นความแตกต่างนะ ของ ตัวพิเศษกับตัวธรรมดาแต่ว่าอย่างที่บอกเป็นตัวธรรมดาซึ่งมองว่ามันพิเศษ ตรงที่มันก็ค่อนข้างโปร่งแสงนะ อืม ไฟมันรอดได้นั่นแหละ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวอื่นมันไม่รอด ก็เลยซื้อตัวนี้มา อีกตัวหนึ่ง ลองส่องสิอ่า อืมเห็นไหม อืม แล้วเดี๋ยว อีกตัวหนึ่งเราก็จะมา บล็อก unbox แล้วก็ unbox แบบแกะดมเขาแกะดมนะแล้วก็ จะมา รีวิวให้ดูอีกเออ อืม สวยเลยสวยเลย โอเคสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนละกันถือว่าเป็นคลิป แก้ขัดในตอนนี้ยังไม่ได้ อัด เอฟ ซี ออนไลน์แล้วก็ เหมือนเดิมอะเอา ลงมาแล้วคอมมันแห้งๆรวนๆ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ ช่วงนี้ก็ซื้อของเล่นไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เดี๋ยว ไม่แน่ใจคลิปต่อไปนี่ บอลไทยลีกเปิดหรือยังนะเดี๋ยวก็ไปตามดูกัน ว่าต่อไปจะไปสนามไหนนะ บี จี ก็ไม่ได้ลงเลยตัดต่อไม่ได้โอเคครับบ๊ายบายให้ชม ก่อนไป ชี